ลงเสียงคลิปวิดีโออสังหาทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ อสังหาพาสนุกครับวันนี้อยู่กับผมนะครับพาไปดูเบื้องหลังการอัดเสียงนะครับ ลงเสียงสำหรับคอนโดนะครับ วันนี้มีลูกค้าเนี่ยเขาส่งคลิปมาให้นะครับ บอกว่านนท์ช่วยอัดคลิปให้หน่อยพากย์เสียงให้หน่อยนะครับสำหรับคอนโดนะ วันนี้มาดูเบื้องหลังการทำงานครับว่าแต่ละคลิปที่กว่าจะได้มาลงเสียงเนี่ยนะครับ มันจะยากแค่ไหน วันนี้เรามี สอง คลิปนะคลิปสั้นกับคลิปยาวนะครับ ส่วนวิธีการทำงานของเราเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูกันก่อนครับว่าคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันมีเนื้อหายังไงนะครับ ก็ต้องมาดูฟังโทนเสียงดนตรี ฟังดูคลิปดูเนื้อหาต่างๆนะครับ กว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ยบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับสำหรับคนที่เขาพากย์กันนะ ก็นี่แหละเดี๋ยวจะเอาคลิปมาฝากกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วคลิปของเราจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่น่าจะใช้หลายชั่วโมงอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันนะครับว่าคลิปจะออกมาเป็นแบบไหนติดตามมาได้ครับ
สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการอัดนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยก็คือมีไมโครโฟนที่เราต่อเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็มือถือนี่แหละนะครับแล้วก็มีหน้าจอนะเอาไว้ดูแล้วก็จะได้พากย์ตามไปได้ง่ายๆนะครับ
Sea Dream Condo คอนโดที่วิวดีและใกล้ทะเลมากที่สุดในศรีราชา บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัว โอบล้อมไปด้วยทะเล
Sea Dream Condo คอนโดที่วิวดีและใกล้ทะเลมากที่สุดในศรีราชา บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัว โอบล้อมไปด้วยทะเล ให้การพักผ่อนในวันหยุดของคุณได้ชาร์จพลังมากกว่าใครๆ
ให้การพักผ่อนในวันหยุดของคุณได้ชาร์จพลังมากกว่าใครๆ
พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวที่สามารถมองทะเลได้อย่างเต็มอิ่มว่ายน้ำรับแสง
นี่แหละครับก็พากย์กันไปยาวๆนะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนมันติดมันขัดเนี่ยก็พากย์ไปก่อนแล้วก็ค่อยมาตัดต่อใส่เพิ่มเติมนะครับ ใช้เวลา หนึ่ง นาทีเนี่ยนะครับคลิป หนึ่ง นาทีก็ใช้เวลาไปประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีได้นะเพราะว่า
ติดถนนสุขุมวิทเดินทางสะดวกสบายใกล้โรงเรียนมหาลัย
บางทีมันก็อาจจะตกในเนื้อหาอะไรต่างๆนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นงานที่ต้องใช้ระยะเวลาและก็ความอดทนพอสมควรนะครับไปไปดูคลิปจริงกันครับ
แล้วมาพักผ่อนให้หายเหนื่อย Sea Dream Condo คอนโดที่วิวดีและใกล้ทะเลมากที่สุดในศรีราชา บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัว โอบล้อมไปด้วยทะเล ให้การพักผ่อนในวันหยุดของคุณได้ชาร์จพลังมากกว่าใครๆ พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวที่สามารถมองทะเลได้อย่างเต็มอิ่ม ว่ายน้ำรับแสงอรุณอุ่นๆยามเช้า คอนโดที่มีพร้อมความสะดวกสบาย ระบบรักษาความปลอดภัยที่ให้คุณมั่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมประตูเข้าออกอัตโนมัติ จะดีแค่ไหน ถ้าคุณได้ตื่นขึ้นมา จิบกาแฟยามเช้า มองท้องฟ้าสีคราม และเหมือนได้เที่ยวในทุกๆวัน ภายในที่นี่ตกแต่งกว้างขวาง จะอยู่เป็นครอบครัวเล็กๆ หรือซื้อเพื่อการลงทุน ก็ตอบโจทย์คอนโดสำหรับคนรุ่นใหม่ ส่วนใครที่ไม่อยากออกไปไหนในวันหยุด อยากจะพักผ่อนให้หายเหนื่อยจากการทำงาน ใช้ชีวิตเรียบง่ายภายในคอนโด ที่นี่ก็ตอบโจทย์คุณได้แน่นอน สานฝันสำหรับคนที่อยากมีบ้านพักตากอากาศสักห้อง
จะว่ายน้ำให้ร่างกายสดชื่น ออกกำลังกายภายในสวน หรือว่าเซลฟี่มุมสวยๆ อัพลงโซเชียลก็สวยไม่ซ้ำใคร ส่วนอีกมุมที่ห้ามพลาด และเชื่อว่าที่ไหนก็ให้คุณไม่ได้ ก็คือดูตะวันตกดินพร้อมหาดส่วนตัวของคอนโด แล้วคุณจะหลงรัก Sea Dream คอนโด ทุกห้องมองเห็นวิวทะเล ติดถนนสุขุมวิทเดินทางสะดวกสบาย ใกล้โรงเรียนมหาลัยห้างสรรพสินค้า ใจกลางศรีราชา แล้วมาพักผ่อนให้หายเหนื่อย ที่นี่ด้วยกันนะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปของเราใครที่อยากจะดูเบื้องหลังการอัดคลิปไหนนะครับของอสังหาต่างๆ ก็กดติดตามเราไว้ได้เลยนะครับ อสังหาพาสนุกนะ มีอะไรสนุกๆมาแชร์กันแน่นอน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ